สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกัน วันนี้นะคะอยากกินเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว แต่ว่าไม่ได้อยากทำซอสเอง หรือว่าไม่ได้อยากทำอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะ ไม่ได้ใช้เตาอบด้วยใช้เป็นหม้อทอด ก็เลยเอาอันนี้มาฝากเพื่อนๆกัน วิธีการทำแบบของเราเนี่ยก็คือง่ายมากนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกัน วัตถุดิบของเราก็จะมีผงบาร์บีคิวสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ใช้ตามอัตราส่วนที่ข้างซองเขียนไว้ได้เลย เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มีซี่โครงหมูค่ะ ก็ตามแต่ว่าเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่นะ เพราะว่าแต่ละบ้านก็คนจำนวนสมาชิกในบ้านไม่เท่ากันนะคะ ทำมากทำน้อยก็กะเอาดูได้เลยนะ วัตถุดิบของเรามีแค่นี้เลยเพื่อนๆ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากเอาซี่โครงเนี่ยนะคะเพื่อนๆไปต้มให้เขามีความเปื่อยก่อนนะ ก็ในน้ำเนี่ยเราไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะ นอกจากน้ำเปล่าธรรมดานะคะ แล้วก็ซี่โครงก่อนที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝาต้มไปได้เลยด้วยไฟกลางนะคะจนกว่าเขาจะมีความเปื่อยตามที่เราต้องการนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปต้ม ได้เลย
หลังจากที่เราต้มจนหมูของเราเนี่ยสุกแล้วนะคะ จริงๆเวลาเรากินบาร์บีคิวเนี่ยเนาะ เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากได้แทะเนื้อที่มันแบบหลุดจากกระดูกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ให้มันเปื่อยมากขนาดแบบว่า ละลายในปากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆมันก็ต้องแล้วแต่คนชอบด้วยนะ โอเค พอเราต้มหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาผงบาร์บีคิวเนี่ยนะคะมาโรยบนหมู ตามวิธีการใช้ที่ข้างซองเขาบอกเลยนะ อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าให้โรยบนเนื้อสัตว์ของเราทั้งสองด้าน ก็อีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คลุกกับตัวผงหมักเรียบร้อยละ แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ 3-4 นาที แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันต้องแล้วแต่ผงหมักที่เราใช้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นอันว่าเรียบร้อย เดี๋ยวเราเอาไปเข้าหม้อทอดกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าเครื่องเลย โดยเราจะใช้อุณหภูมิที่สูงที่สุดที่เครื่องเรามี จริงๆเราอบเขาเข้าเอาเราเอาเข้าหม้อทอดเข้าไปอบในหม้อทอดเนี่ย แค่ต้องการให้เขาขึ้นสีสวย เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาไปต้มมาก่อนแล้วนะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปเข้าหม้อทอดเลย ก็คอยเช็คเขาดูก็ได้นะคะ คอยเปิดเช็คดูว่าสีมันโอเคหรือยังนะ อันนี้นะคะเราอบมาประมาณ 6-7 นาทีนะคะ ด้วยอุณหภูมิ 230 องศานะ พอเรารู้สึกว่าสีของเขาเริ่มสวยแล้วเนี่ย ก็ให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ความเป็นหม้อทอดอะเนาะ มันก็ต้อง คอยพลิกกลับด้านไม่เหมือนเตาอบนะคะ แบบนี้แล้วเราก็อบต่อจนกว่าด้านล่างของเขาเนี่ยจะขึ้นสีเหมือนกันนะคะ และพอเราอบเสร็จทั้งสองด้านนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เป็นบาร์บีคิวที่ทำง่ายมาก ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณหนึ่ง แต่ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย แค่เอาไปต้มคลุกหมัก แล้วก็เอาไปเข้าหม้อทอดเท่านั้นเองนะคะ วันไหนแบบอยากกินแต่ว่าไม่อยากแบบผสมซอสเองอะไรเงี้ย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ อร่อยเพื่อนๆ แล้วก็ สะดวกดีด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ